สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้น้องคอนออกมานาคือเก่าพี่น้อง แต่มื้อนี้น่ะออกมาเฮ็ดฮั้วตาก้าพี่น้อง เพราะว่างัวควายหลายพี่น้อง มื้อวานนี้งัวควายเข้า แต่ก็ยังบ่ทันเอียบดอกพี่น้อง อีพ่อเพิ่นมาเห็น <laughs> ก็เลยมื้อนี้อีพ่อเพิ่นเลยไปตัดฮั้วพี่น้อง ตัดฮั้วมาสับๆๆ แล้วก็เอาฮาวมาใส่พี่น้องจักหน่อย <laughs> ก็สิเฮ็ดเอาแต่ภาคที่งัวเข้าหั้นแหละพี่น้อง ภาคที่งัวควายเข้า เบิ่งพี่น้อง อีพ่อเฮ็ดอยู่ทางนี้พี่น้อง อีพ่อเพิ่นกำลังสับฮั้วอยู่พี่น้อง ก็สิเฮ็ดเอาแต่ทางเบื้องนี้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเบื้องนี้มันมีทางเข้าพี่น้อง ส่วนเบื้องนี้นะ อีพ่อเฮ็ดฮั้วทางพุ้นแล้วพี่น้อง บ่มีทางเข้า ก็เลยเฮ็ดเอาแต่เขตนี้ไปพี่น้อง ไปฮอดนั่นแล้วก็เซาพี่น้อง เพราะว่าแถวนั้นก็มันเป็นคลองน้ำ ควายงัวข้ามมาบ่ได้พี่น้อง ก็เลยเฮ็ดเอาแต่เขตนี้ <coughs> ฮั้วนี่ก็อีพ่อไปสับเอาแต่มื้อวานนี้พี่น้อง อีพ่อไปเอา แล้วก็มาตัดตัดตัด <coughs> ฮาวนะอยู่เถียงพุ้นพี่น้อง มื้อใดจึงเอามาใส่ มื้อใดจึงเอามามัด สับแล้วละจึงเอามามัดใส่ <coughs> อีพ่อกำลังสับฮั้วอยู่พี่น้อง มื้อนี้น้องคอนก็บ่ได้ไปโรงเรียนเด้อพี่น้อง เพราะโรงเรียนบ่ได้เข้า มื้อนี้อาจารย์เพิ่นรวม ก็เลยออกมาเฮ็ดฮั้วนำอีพ่อ พ่อ
สบายดีพี่น้อง พาลูกเฮ็ดฮั้วนี่
เฮ็ดฮั้วตาก้า
ได้อีนางมาซอย ขุดขุมให้พ่อเด้อ
ขุด
เออ นี่มัน
ขุดเอาเหรอ
ใช่
ดินแข็งแล้วก็ขุดเอาพี่น้อง ดินอ่อนแล้วก็สับเอา เดี๋ยวน้องคอนสิขุดขุมให้พ่อเด้อพี่น้อง อีพ่อเพิ่นเฮ็ดมาฮอดนั้นแล้วพี่น้อง <coughs> อันนี้ก็เป็นฮาวเด้อจ้าพี่น้อง ฮาวที่ใส่ในฮั้วหั้นแหละพี่น้อง เอาไปมัดใส่ <laughs> เมื่อกี้นี้น้องคอนก็ขุดให้อีพ่อแล้วพี่น้อง สองสามอัน บางอันอีพ่อเพิ่นก็สับเอาบ่อนดินอ่อน บ่อนดินแข็ง อีพ่อก็ฮ้องน้องคอนไปขุดให้ <laughs> น้องคอนก็บ่มีแฮงไปสับนำเพิ่น อีพ่อนะเพิ่นสับเอาหลายกว่า เพราะว่าดินมันก็ยังอ่อนแหน่ เนี่ยพี่น้อง ฮั้วก็สิเฮ็ดมาแต่ฮอดเขตนี่แหละพี่น้อง เขตนี่แหละ เพราะว่าควายมันข้ามมาบ่ได้พี่น้อง คลองน้ำนาแซงไปฮอดพู้น ทางนี้กะเฮ็ดฮั้วหมดแล้วพี่น้อง ควายเข้าบ่ได้ สิเฮ็ดตันแต่ทางนี้พี่น้อง ทางนี้มันเป็นอัน เพิ่นเปิดประตูไว้พี่น้อง มันเป็นทางที่แบบหลวงเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ข้าวกะโป่งหน่อหมดแล้ว มื้อวานนี้พ่อมาดูดน้ำใส่พี่น้อง นี่ ก็สิมีน้ำนี่ พ่อเพิ่นมาดูดใส่ เพราะว่าฝนบ่ตกน้ำมันก็แห้งพี่น้อง ก็เลยมาดูดน้ำคลองใส่ ถ้าบ่ดูดใส่นี่กล้าอาจสิตายเลยพี่น้อง แม่เพิ่นก็ว่าสิซื้อปุ๋ยมาใส่ หอยก็หลายเด้อพี่น้อง ตามไฮ่นานี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง หอยหลายเติบ น้ำหลาย คันน้ำหลายหั้นแฮ่งสิหลายกว่านี้พี่น้อง หอยหลายเติบเด้พี่น้องนี่ เอาเมือต้มจ้ำแจ่ว จักหน่อยจั่งสิจับฮาวนำอีพ่อพี่น้อง ถ้าอีพ่อเพิ่นปักแล้ว แล้วกะจับฮาว ตอนนี้น้องคอนยังเก็บหอยก่อนพี่น้อง อยู่ในพู้นก็มีหอย เฮ็ดฮั้วกะยังอันนั้นเลยพี่น้อง ยังระแวงควายคือเก่า เฮ็ดแล้วกะเที่ยวออกมาจอบคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง ควายบางโตกะบุกเลยพี่น้องเอ้ย ชนเข้าฮั้ว นี่ งัวควายเพิ่นกะมาเลี้ยงในนี้พี่น้อง ก็สิเฮ็ดฮั้วนะ กล้าสองตากะใหญ่แล้วพี่น้อง โป่งหมดแล้ว ตอนนี้น้องคอนก็ถ้าให้พ่อสับแล้ว แล้วก็จั่งขนฮาวไปพี่น้อง ขนฮาวไปมัด อีพ่อเฮ็ดมาฮอดพี้แล้วเด้อพี่น้อง กะยังบ่พออยู่พี่น้อง อีพ่อเพิ่นยังไปหาฮั้วมาใส่อีกพี่น้อง จักหน่อยกะสิมัดฮาวพี่น้อง น้องคอนกะเฮ็ดนำอีพ่อแล้ว แล้วกะสิเมือเอาน้องอานนท์พี่น้อง น้องอานนท์เพิ่นมาเล่นนำย่า พ่อแม่เพิ่นไปเวียกพี่น้อง อยู่นำย่า ย้านเพิ่นบ่อยู่ สิเมือเอาซอยอีแม่พี่น้อง อ้ายกังเพิ่นกะไปเขียนใบประวัติพี่น้อง จักหน่อยน้องคอนก็เมือแล้วพี่น้อง เฮ็ดฮั้วซอยอีพ่อแล้ว แล้วก็ฟ้าวเฮ็ดแหน่พี่น้อง อีพ่อเพิ่นก็ยังไปเอาฮั้วอยู่พี่น้อง จักหน่อยเพิ่นมาแล้วก็ฟ้าวเฮ็ดเลยพี่น้อง เร่งเลย <laughs> ย้านน้องอานนท์ไห้พี่น้อง เพิ่นบ่อยู่นำย่า เพิ่นติดน้องคอน อ้ายกั้ง อีพ่อพี่น้อง เพิ่นอยู่นำนะ อีแม่เพิ่นบ่อยากอยู่นำปานใด เพิ่นแอ่ว น้องคอนก็ขี่รถจักรเมือพี่น้อง น้องคอนปะรถจักรอยู่เทิงพู้น อีพ่อนะขี่รถไถมาพี่น้อง <laughs> ถ้าอีพ่อมาแล้วก็มัดเลยพี่น้อง เดี๋ยวน้องคอนสิลงไปจับฮั้วนำอีพ่อเด้อพี่น้อง จับแล้วแล้วก็น้องคอนฟ้าวเมือเลยพี่น้อง <laughs> มาเอาน้องอานนท์พี่น้อง เดี๋ยวสิลงจับฮั้วนำอีพ่อ <laughs> ก็สิบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า เพราะว่าน้องคอนสิลงไปเฮ็ดแล้วก็บ่มีไผจับกล้องให้พี่น้อง <laughs> ฟ้าวเมือเบิ่งน้องอานนท์แหน่พี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้น้องคอนก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ฝากช่องน้องคอนสวรรค์ K3 แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อจ้า เอาพี่น้อง ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย